คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ที่อเมริกา เรียกได้ว่าถูกใจชาวไทยทั่วทั้งประเทศ คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์เข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 17 อย่างเป็นทางการ คุณชัชชาติเริ่มด้วยการขอบคุณประชาชนก่อน ตามด้วยเจ้าหน้าที่ที่เหลือ ย้ำกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ใช่นาย ไม่ต้องเรียกว่านาย ให้เรียกว่าอาจารย์ดีกว่า รับตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาได้1สัปดาห์เต็มๆแล้วสำหรับคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ ซึ่งไม่ว่าเจ้าตัวจะไปลงพื้นที่ที่ไหนก็จะมีการไลฟ์ให้เห็นการทำงานอยู่เสมอ และล่าสุด 9 มิถุนายน 2565 คุณชัชชาติได้ลางานเป็นเวลา 4 วันเพื่อไปรับปริญญา แสนดีแสนปิติ บุตรชาย ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่รัฐวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา งานนี้คุณชัชชาติก็ไม่พลาดไลฟ์ความเคลื่อนไหวขณะอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากมาขอถ่ายรูป และเข้าพูดคุยกันเป็นจำนวนมาก โดยในตอนท้ายก่อนจะปิดคลิปก็เกิดเหตุการณ์ที่เล่นเอาคุณชัชชาตินั้นถึงกับขำแห้งไปไม่ถูกเลยทีเดียว โดยหลังจากที่คุณชัชชาติถ่ายรูปกับประชาชนกลุ่มสุดท้ายเสร็จ มีหญิงในกลุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับขอบคุณ พร้อมบทสนทนาที่ว่า อาจารย์ขอบคุณมากเลย เหมือนมาเปิดประตู คุณชัชชาติกล่าวว่า เอ้า ช่วยกัน หญิงสาวกล่าวว่า 8 ปีที่หนูติดคุกอะ คุณชัชชาติถามว่าเป็นอะไร หญิงสาวตอบว่า เอ้า ก็อยู่กับประยุทธ์มาไม่ติดคุกหรอ อาจารย์เข้ามาแง้มประตูแล้ว หนูก็เห็นแสงสว่างคุณชัชชาติถึงกับขำแห้งแล้วก็โบกมือขำต่อไป แล้วก็ยกมือรับไหว้ หญิงสาวกล่าวต่อว่าขอบคุณมากค่ะอาจารย์ เล่นเอาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานั้นถึงกับตั้งตัวไปไม่ถูกเลยทีเดียวเมื่อเจอมุกนี้เข้าไป